เครื่องมือในการพิสูจน์ greedy algorithm เนี่ย ที่เราเรียนเนี่ยนะฮะมี proof เทคนิค 2 อันนะฮะที่เรียนอันแรกก็คือ greedy stay ahead นะฮะก็คือเราพิสูจน์ว่านะฮะ ตลอดการทำงานเนี่ยgreedy algorithm เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่ดีกว่าคำตอบที่ดีที่สุดอยู่นะครับหรือไม่แย่ไปกว่านั้นนะฮะมันก็จะเป็นเครื่องมือที่พิสูจน์ได้ อีกอันก็คือ exchange argument นะฮะ exchange argument ก็คืออันนี้เราบอกว่าดีกว่าตลอด นะ จริงๆ ถ้าให้ชัดเจนก็คือไม่แย่กว่าตลอดนะฮะ แต่ว่าเราจำว่าดีกว่าตลอดก็ได้ exchange argument ก็คือปรับ opt ให้กลายเป็น so ของเราได้นะฮะ โดยการสลับไปสลับมานะฮะ เดี๋ยวเราจะได้ดู ตัวอย่างในการพิสูจน์ 2 เทคนิคนี้นะฮะผ่านทางปัญหาบนกราฟ 2 อันนะครับ นะฮะ ปัญหาที่เราสนใจนะฮะเป็นกราฟ problem นะฮะ เพื่อจะ motivate เนี่ยผมจะ ปัญหาสองอันเนี่ยมันจะบางทีบางคนจะสับสนว่าอันไหนคืออันไหนนะฮะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะดูปัญหาก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูอันกอนะฮะจะมี 2 อัน อันแรกคือปัญหา shortest path นะอีกอันคือชื่อว่า minimum spanning tree ตัว shortest path algorithm เนี่ยจะมีเดี๋ยวเราจะเรียน algorithm อันหนึ่งชื่อ Dijkstra นะครับ นะ Dijkstra algorithm ถ้าใครจำได้ ถ้าใครใช้ Google Map อะครับ เวลา Google Map หา search หา path ก็จะ เป็น อัลกอริทึมพื้นฐานก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ Dijkstra algorithm ถ้าคุณใช้ Google Map ทุกครั้งก็นึกถึงเนี่ยนะครับ Edsger Dijkstra นะครับ เป็นชาว ดัตช์นะครับ ชื่อเขาจะจำง่ายๆนะครับ D I J K D แล้วก็ I J K นะครับ IJK นะครับ ประมาณนี้นะ Dijkstra อีกอันหนึ่ง minimum spanning tree algorithm ก็จะมีหลายอันกอเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เรามาแนะนำปัญหาก่อนแล้วกันเนาะ โอเคshortest path นะฮะ โอเค เราก็จะมี เดี๋ยวผมดูหนังสือนิดนึงครับ จะได้ มัน formulate ได้หลายแบบ ผมพยายามจะ follow หนังสือ คุณไปดูหนังสือจะได้ไม่งงนะฮะ โอเคshortest path นะฮะ เราก็จะมีให้ directed graph นะครับ เอา formulation ก่อนเนอะเดี๋ยวเข้าไปดูตัวอย่างนะครับ แล้วก็ node นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ vertex เริ่มต้น จะเรียกว่า source นะฮะ จุดเริ่มต้น S นะฮะ แล้วก็ each edge length each แต่ละ edge นะครับ E นะครับ แต่ละ edge E นะครับมีความยาว LE นะฮะ LE นะครับซึ่งมากกว่าเท่ากับ0อันนี้เป็น shortest path version ที่ไม่มีความยาวติดลบนะครับ โอเคนะฮะ path P ใดๆนะครับ ใดๆนะครับความยาวของ P นะครับเขียนแทนด้วย LP เนี่ยนะครับ คือ มีความยาวนะครับ จะเท่ากับ ความยาวรวม ของ edge ใน path นะครับนั่นก็คือ LP เท่ากับ sum ของ E ที่อยู่ใน P LE นะครับดูสัญลักษณ์นิดนึงนะฮะประมาณนี้ โอเค ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่ามี edge นี้นะครับ node A B C D อันนี้ยาว1 3 2นะฮะ อันนี้ path P นะฮะ path P ก็ path P LP นะฮะจะเท่ากับ1บวก3บวก2เท่ากับ6อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ โอเคทีนี้ เป้าหมายของเราคืออะไรนะครับ เป้าหมาย goal นะครับ ต้องการหานะครับต้องการหา shortest path ก็คือเรานิยามความยาวมาแล้วเนาะ พอมีความยาวปุ๊บเราก็บอกได้ว่าใครยาวกว่ากันนะครับ เนื่องจาก edge มีความยาว path มีความยาวเราก็เลยจะมี path ที่สั้นที่สุดได้นะครับต้องการหา shortest path จาก S ไปหา ทุกๆ vertex อื่นๆ นะครับ โอเคนะฮะมาดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ สมมติเรามีกราฟนะครับ มี8 vertex แบบนี้นะฮะ แล้วก็มี edge นี้ เรายังไม่ได้ใส่ความยาวนะฮะใส่ edge ไปก่อนแล้วกัน อ่ะ อันนี้เป็น directed graph อันหนึ่งนะฮะ คิดว่าน่าจะยุ่งเหยิงพอสมควร เดี๋ยวผมจะใส่ความยาวเข้าไปนะฮะขอเขียนเป็นสีแดงแล้วกันจะได้เห็นชัดนิดนึง โอเค นะฮะเราก็มีความยาวของ เส้นเชื่อมแต่ละอันแล้วนะครับทีนี้ถ้าเรา ลองดูตัวอย่างสักอันแล้วกันนะฮะ path หยิบ path มาสักอันหนึ่ง สมมุติว่าเราดู path นี้นะฮะ นี่คือ path จาก 1 ไป 6 นะฮะ path นี้มีความยาวเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย path นี้ความยาวก็คือ10บวก2บวก6นะครับ เท่ากับ 18 ทีนี้มันมี path อื่นที่เดินทางจาก 1 ไปถึง 6 ที่เร็วกว่านี้ไหมนะฮะ1ไป3เดี๋ยวผมจะวาดข้างล่างนี้นะ1ไป3โอ้เดี๋ยวโทษเปลี่ยนสีก่อน1ไป3แล้วไปไหนต่อ3ไป5 5ไป8 8ไป6โอเคอันนี้ยาวเท่าไหร่ path อันนี้ยาวเท่าไหร่14ใช่ไหม14สั้นสุดยัง ผมก็ว่าน่าจะสั้นสุดครับโอเคอันนี้ก็จะเป็น shortest path จาก1ไป6โอเคไหมฮะเดี๋ยวเราลองดูอีก สักอันหนึ่งนะครับทีนี้สังเกตว่าถ้าเราดูดีๆนะฮะถ้าคุณมี shortest path จาก1ไป4แล้วมันผ่าน2นะฮะ มันจะมี ถ้าเส้นทางที่สั้นที่สุดจาก1ไป4นะครับมันผ่าน2เนี่ยส่วนที่1ไป2เนี่ยมันก็ต้องสั้นสุดเหมือนกันไม่งั้นคุณอ้อมทางอื่นมันจะสั้นกว่าเนาะ ทีนี้ผมจะเขียน shortest path จาก1ไป6เดี๋ยวนะ1ไป2มันคืออันนี้นะผมจะเขียนข้างบนแล้วเนาะ ผมจะเขียนรูปนี้เนาะ1ไป3เนี่ยสั้นสุดก็คือ5เนาะ3ไป5เนี่ยสั้นสุดก็คือไปทางนี้โอเคไหมฮะเรามีรูปนี้เนาะ โอเค แล้ว7สั้นสุดก็เป็นรูปนี้ แล้วก็1ไป8สั้นสุดก็คือผ่านทางนี้8ไป เสร็จแล้ว1 2เดี๋ยวนะ อันนี้1 2 8 8บวก2เป็น10 1ไป4เป็น10อันนี้ก็เป็น10เหมือนกันเอาเท่ากันเว้ย อันน่าจะรูปนี้เนาะ อันนี้นะครับข้างบนที่เป็นสีส้มๆที่เราเห็นเนี่ยนะฮะมันจะเป็นต้นไม้เนาะ ที่ path บนต้นไม้เนี่ยจะแทน shortest path เลย ถ้าคุณจะวิ่งจาก1ไป6ให้เร็วสุดเนี่ยก็คือวิ่งตามเนี่ย1 5 1 5 1 3 5 8 6เนี่ยยาว14ไม่มีทางอื่นเร็วกว่านี้แล้ว นะฮะ จริงๆมันมีอันเนี้ยไปได้อีกทางหนึ่งออกแต่นี้ยาว6นะก็ไม่ได้14สั้นสุดละประมาณนี้ นะฮะสีส้มๆเนี่ยนะฮะสีส้มๆเนี่ยนะฮะที่เราเขียนเนี่ยนะฮะ มันเป็น เขาเรียกว่า shortest path tree นะ shortest path tree ซึ่งถ้ากราฟคุณถ้า อันนี้จะตรงกับถ้า LE นะครับเท่ากับ1หมดอันนี้จะตรงกับ BFS tree นะครับ Breadth first search จำได้ไหมฮะเวลาพูดถึง breadth first search breadth first search เนี่ยเป็นต้นไม้ที่แทน เส้นทางที่สั้นที่สุดถ้าทุกๆเอทนะครับ ค่าใช้จ่ายเป็น1ความยาวเป็น1หมดนะฮะโอเคแป๊บนึงนะครับผมเสียบปลั๊กก่อนครับแบตหมด โอเค อันนี้ก็คือปัญหาที่เรียกว่า shortest path นะฮะ เดี๋ยวเราจะดูอีกปัญหาหนึ่งครับ มีความคล้ายกันอยู่แต่ไม่เหมือนกันนะฮะ หลายคนก็สับสน เพราะฉะนั้นผมจะใช้เวลากันตรงนี้นิดนึงนะฮะ โอเค อีกปัญหาหนึ่งนะฮะ ก็คือปัญหาที่ชื่อว่า minimum spanning tree นะครับ นะฮะ โอเค ผมก็จะนิยามปัญหานะครับ minimum spanning tree เนี่ยจะ มันก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน ในกรณีของ shortest path เนี่ย ค่าใช้จ่ายคือความยาวของ path เนาะ แต่ตัว minimum spanning tree เนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็น ผมจะ motivate จาก shortest path มันพอนึกภาพออกเนี่ยคุณจะเดินทาง Google Map อะไร แต่ว่า minimum spanning tree เนี่ย มันจะเป็นอีกแบบละนะครับ ผมจะ motivate จากปัญหา ทางลูกรังนะครับ กับทางถนนคอนกรีตเนาะ คุณน่าจะเคยได้ยิน เมื่อนานมาแล้วนะครับ มีคนบอกว่าเราจะสร้างรถไฟ ความเร็วสูงนะฮะ แต่ต้องไปทำ ถนนลูกรังให้หมดก่อนใช่ไหมฮะ แต่จริงๆการที่ถนนลูกรังหมดไม่หมดเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นมาก ถ้าคนเดินทางได้ด้วยถนนคอนกรีตครับ ผมจะ formulate ปัญหาเป็นแบบนี้นะครับ เรามีหมู่บ้านเป็นแบบนี้ครับ มีหมู่บ้านอยู่นะครับ หมู่บ้านหนึ่ง มี 8 หมู่บ้านแล้วกันทีนี้เราก็มีถนนเชื่อมหมู่บ้านเป็นทางลูกรังหมดเลย อันนี้เป็น undirected graph นะครับ เวอร์ชันที่เป็น directed graph นี่จะ ก็มีเหมือนกันนะครับ ไปดูได้ในหนังสือ โอเค อันนี้นะฮะ อันนี้เป็นตารางแทนตัว ถนนลูกรังทั้งหมดนะฮะ ที่มีนะครับ หมู่บ้านพวกนี้เชื่อมกันด้วยถนนลูกรังหมดเลย เส้นที่ตัดกันก็สมมติว่ามันลอดกันไปแล้วกันนะฮะ ทีนี้เราจะอัปเกรดถนนให้กลายเป็นถนนคอนกรีตนะครับ โอเคไหมฮะ อันนี้คือแผนเป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้าน เชื่อมด้วย ถนน ลูกรังนะครับ เราต้องการจะอัปเกรดถนนลูกรังให้เป็นถนนคอนกรีตครับ เราก็ไปมีทีมไป survey มาครับว่าถนนแต่ละเส้นเนี่ยถ้าจะทำให้เป็นถนนคอนกรีตต้องจ่ายตังค์กี่บาทนะครับ อาจจะอันนี้จ่าย 10 บาท อันนี้จ่าย 5 บาท อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะมีค่าอัปเกรดนะครับ ก็คือแต่ละเส้นนะครับ มีเงินนะครับ ค่าใช้จ่าย ในการเปลี่ยนเป็น ถนน คอนกรีตนะครับ นะครับ ทีนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้ทุกเส้นเป็นถนนคอนกรีตนะครับ แต่เราต้องการจะรับประกันว่าแต่ละหมู่บ้านคู่ของหมู่บ้านใดๆนะครับ สามารถเดินทางหากันโดย ผ่านทางถนนคอนกรีตเท่านั้นได้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมอาจจะทำแบบนี้เนาะ เรามาดูรูปตรงนี้นะฮะดูรูปประกอบนิดนึงเนาะ สมมุติว่าผมสร้างถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับ ผมสร้างถนนคอนกรีตนี้ชื่อชื่อ อันนี้พอที่ทุกหมู่บ้านจะเดินทางหากัน ถ้าเป็นแบบนี้ครับ ได้ยังไปทุกเมืองไปได้กันทางถนนคอนกรีตยัง ได้แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าคุณสังเกตดีๆ เราต้องใช้ทุกเส้นไหมฮะ ถึงจะเดินทางได้ตามถนนคอนกรีต ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกเส้น เพราะอะไรครับ4 5ออกได้เนาะโอเคครับ ครับ โอเคครับ ถูกต้องครับ ขอบคุณครับ สังเกตว่าถ้าเรา4 5ออกเนาะ ถ้าเอาเส้น4 5ออกเนี่ยนะครับ มันก็ยังเดินทางกันได้เนาะ เพราะว่า คือถ้าเรามันไม่มีประโยชน์อะถ้าเราจะทำ เชื่อมถนนให้เป็นรูปแบบนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่า มันจะเป็น loop เนาะเราก็ตัดทิ้งข้างหนึ่งได้โอเคไหมครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องการจะทำเนี่ยคืออันนี้ครับ เราต้องการให้นะครับ เราต้องการให้ เลือกนะครับ เลือก edge นะครับ ให้1นะครับ เชื่อม ทุก node นะครับ ทุก vertex นะครับ ก็คือ มองกราฟ ของ edge ที่เลือกนะครับ จะต้อง connected นะครับ นั่นก็คือไปถึงได้ทุกคู่นะครับ อันที่สองคือ เราไม่จำเป็นต้องเลือกให้มี cycle นะฮะกราฟก็ไม่ควรมี cycle เพราะถ้ามี cycle เราก็เอาออก edge เอา edge ออกได้เนาะยกตัวอย่างเช่น อาจจะเช่นรูปนี้เนาะ ถ้ารูปนี้เราไล่ลบก็จะเป็นแบบนี้ อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวว่าไปเนาะ พอได้ข้อ 2 อย่างนี้นะครับ กราฟที่เราเลือกเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า พอกราฟไม่มี cycle เนี่ยมันจะกลายเป็น tree เนาะ ทีนี้กราฟที่ connected คือไปถึงทุก vertex เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น spanning นะครับเป็น spanning subgraph นะครับก็คือไปถึงทุก vertex หรือ connected เนี่ยนะครับก็ความหมายเดียวกัน แต่ connected เราจะมองว่ากราฟ connected แต่ถ้า subgraph กราฟย่อยเนี่ยมันไปถึงอันเราจะเรียกคำว่า spanning นะครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้เนื่องจากเราต้องการจะได้เพราะนั้นนะครับ เงื่อนไขเนี่ยนะครับ มันจะทำให้มันจะระบุว่าเราต้องการได้ สิ่งเรียกว่า spanning tree แต่ว่าเราต้องการจะสมมุติเราต้องการจะจ่ายเงินให้น้อยที่สุดนะครับ ที่ทำให้ได้spanning tree นะครับก็จะกลายเป็นปัญหาถ้าจ่ายเงินน้อยสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น minimum spanning tree นี่คือสิ่งเราต้องการจะหานะครับ ให้กราฟมาต้องการจะหา tree ที่มีค่าใช้จ่ายรวมต่ำสุดนะครับ ยกอย่างเช่นอย่างรูปนี้นะฮะ รูปนี้นะฮะ minimum spanning tree ก็อาจจะเป็นอันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองวาดสักอันแล้วคุณลองดูว่ามัน minimum เปล่าเนาะ ถ้าเราเลือกแบบนี้คู่นี้ก่อนเอาคู่แค่คู่นี้ก่อนเนี่ย ถ้าเราเห็น 10 8เนี่ยนะครับ อันเนี้ยถ้า tree เรามี2 edge เนี่ยมันเป็น minimum ได้ไหม สังเกตว่าตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลือก 5 แทนเนี่ยแล้วเอา 10 ออกเนี่ยมันจะ minimum กว่าเนาะ เพราะนั้น เราควรจะเลือกอย่างนี้แทน 5 8 อย่างนี้ครับ น่าจะใช่ น่าจะ minimum แต่ว่าอาจจะไม่ minimum เหมือนกันนะครับ สังเกตว่า 8 เนี่ยแทนที่เราจะเลือก 8 เนาะ เราสามารถไปเลือกอันนี้ได้ครับ จริงๆเรามีลีลานี้ครับ เราเลือก 7 แล้วก็ 3 เนี่ยจะดีกว่าเลือก 8 นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆวาดให้ดูนะครับ เนี่ยนะฮะ อันเนี้ยจะเป็น minimum spanning tree แล้ว เราจะไม่มี tree อื่นเลยที่ถูกกว่านี้แล้วก็ไปถึงทุก vertex นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนกันครับว่าเราจะพิสูจน์แล้วเราจะหาไอ้ tree แบบนี้ได้ยังไงนะครับ แต่น่าจะพอเข้าใจนึกภาพออกเนาะ สังเกตว่าถ้าเราเลือก 9 จริงๆ เราไม่ควรจะใส่ edge อะไรเข้าไปอีกแล้วอะเพราะว่ามัน ถูกสุดมันไปถึงทุก vertex แล้วเราก็ edge อื่นใส่ไปปุ๊บมันสามารถมันก็จะแพงขึ้นทั้งนั้นนะครับ โอเค นะฮะ อันนี้จะเป็น minimum spanning tree ผมจะมาวาดอย่างนี้ด้วยเนาะ minimum spanning tree ของรูปนี้ก็คือจะเป็นอันนี้ชื่อ8ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายรวมเท่ากับcost กับ5ค่าใช้จ่ายนะครับก็คือ cost 5บวก7บวก3บวก3บวก6บวก7บวก2นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ ลองบวกกันเองโอเคผมจะ formulate ปัญหาแบบเป็นทางการนะครับ ก็คือเราจะให้ undirected graph นะครับ G เท่ากับ VE นะครับ แต่ละ edge E นะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ มีค่าใช้จ่าย ผมลอกหนังสือนิดนึงนะฮะ จะได้ ไม่มึนนะครับ มีค่าใช้จ่ายCE นะครับในการเลือกนะครับ ทีนี้สิ่งเราต้องการจะหานะครับ เราต้องการจะหา subset นะครับ ของ edge นะครับ ที่ อย่างแรกนะครับ อันแรกก็คือT span span G นั่นคือ subgraph นะครับ กราฟ VT นะครับ connected นะครับ และก็ข้อ 2 นะครับcost นะครับ total cost sum ของ e ที่อยู่ใน T นะครับ CE นะครับ น้อยที่สุด นะครับ ซึ่งเงื่อนไข total cost เนี่ยนะครับ มันจะรับประกันว่าไม่มี cycle นะครับ ไม่ควรมี cycle โอเคนะครับ นะปัญหานี้ก็จะเรียกว่า minimum spanning tree นะครับ ผมขอพิสูจน์ observation แรกก่อนแล้วกันนะฮะ claim 1นะครับ CE มากกว่าเท่ากับ0นะครับ เป็นมากกว่า0เลยแล้วกันนะครับ เพื่อความง่าย นะครับ โอเค claim นะครับ ให้ T เป็น minimum cost solution ของปัญหา minimum spanning tree นะครับ T จะเป็น tree นะครับ ปัญหาข้างบนเราเรียกปัญหาข้างบนเนี่ยนะครับใน Word Design นะครับ ก็ proof นะครับ อย่างแรกนะครับ tree T ต้อง connected นะครับ เพราะว่า จาก เงื่อนไข 1 นะฮะ อันนี้ 2 คือ สมมุติว่า สมมติว่า T มี cycle นะครับ สักครู่ครับแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล ได้ อ่าฮะ ได้ได้เดี๋ยวโทรกลับได้ไหมสอนอยู่เดี๋ยวโทรกลับตอนเที่ยงโอเคครับครับขอบคุณครับครับครับ โอเค เราจะต้องบอกว่าถ้าจะบอกว่า T เป็น tree นะครับ เราต้องบอกว่าT ต้องไม่มี cycle เนาะแล้วเราจะพิสูจน์ by contradiction นะครับ สมมติว่า T มี cycle นะครับ มี cycle C ที่อยู่ใน T นะครับ โอเค ให้ E เป็น edge ใดๆใน C นะครับ สังเกตว่านะครับ T ลบ E นะครับ ยัง connected อยู่นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามี cycle อยู่นะ cycle C แล้วก็มี edge E อยู่นี้นะฮะ เราลบ E ออกนะฮะ สังเกตว่าทุกๆคนยังเชื่อมต่อได้แบบเดิมนะฮะ ใครที่เคยใช้ edge E นะฮะ มี path ใดๆที่เคยใช้ edge E นะเคยใช้ edge E ก็ไปวิ่งวิ่งอ้อมทางนี้ได้นะครับ นั่นก็ไม่มีใครเสียหายอะไรนะครับ เพราะนั้น T ลบ E ยัง connected อยู่และ เนื่องจาก CE มากกว่า0ใช่ไหมเป็น positive เพราะนั้น T cost ของ ดังนั้นนะครับ ดังนั้น และcost ของ T ลบ e นะครับ ก็จะน้อยกว่า ค่าใช้จ่ายของ T นะครับ ก็คือได้ contradiction นะครับ เพราะว่าเราให้สูว่า T เป็น min cost solution นะครับ ประมาณนี้ นะพูฟก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบของปัญหานี้นะครับ ที่ต้องการมันจะเป็น tree นะครับ เป็น minimum spanning tree นะครับ โอเค อันนี้ก็คือปัญหา minimum spanning tree น่าจะพอเห็นภาพไม่มากก็น้อยเนาะ โอเคนะฮะ เรามี 2 ปัญหานะฮะ อันนึงคือ shortest path อันนึงคือ minimum spanning tree ซึ่ง มันอาจจะไม่ได้ ผลลัพธ์มันจะไม่เป็น tree เหมือนกันนะฮะ ปลายทาง minimum spanning tree ก็เป็น tree shortest path ก็เป็น shortest path tree แต่ว่า สังเกตว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นใน shortest path tree นะฮะ edge 8เนี่ยนะครับ ก็น่าจะอยู่ใน shortest path tree เพราะคุณวิ่งผ่านทั้ง5 8นะครับไปเจอ 2 ใช่ไหม อันนี้สั้นสุดละ นะครับแต่ว่าใน spanning tree เนี่ยไม่มี edge 8นะครับประมาณนี้นะนั่นก็น่าจะพอนึกภาพออก2ปัญหานี้นะฮะ